แท็กซี่ ไปไทม์สแควร์
คนละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มันหายไปไหนอะเนี่ย
อยู่บ้านนี้พวกมาจับสิ
แน่
มันถ่าย
มันถ่ายแล้วท้าด้วยเนี่ย
เฮ้ยช้าก่อนไอ้สมองนี่ เราเคยพลาดท่าเพราะว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้มาแล้วจำมิได้หรือไรในภาคหนึ่ง
แต่ว่าคราวนี้มีเหมือนเดิมนะเพื่อนนี่ไม่ใช่บ้านมันนี่มันต้องกลัวจนหัวหดแง้มเลยมันไม่มีอะไรมาสู้เรา
ขอให้ฉันเป็นคนออกหัวคิดได้หรือเปล่าฮะ
เอาเชิญเชิญ
ขอบใจ ลูกเอ๋ย
เอ้ย
แน่
รู้ไว้ซะด้วยว่าฉันอยากยิงเจ้าจนตัวสั่น การฆ่าเด็กสักคนไม่มีความหมายกับฉันหรอกเข้าใจ
อือฮึ
แต่ฉันขณะนี้กำลังรีบร้อนจะยกประโยชน์ให้จำเลยเจ้าโยนกล้องลงมาและเราเลิกแล้วต่อกันต่างคนต่างไปกันคนละทาง โอเค
สาบานก่อน
ฉันขอสาบานให้ตกน้ำป้อมแปมเสียว
โอเค
แหมหลอกง่ายจัง เอาละหนู โยนลงมาเลย
โอ้โห
เฮ้ยบาดจริงฮะแน่เป็นไร
แน่นชะมัดเลย
เป็นไรไปมาร์ฟทำไมถึงวูบฮะ แปลก ฉันชูนิ้วกี่นิ้วว่ามาฟ ฮะ
8 นิ้ว
แปด บาท
เบลอ
เอาละไอ้หนูอยากปาก้อนอิฐนักใช่ไหมเก่งจริงเอาเลยสิเอา
อย่าไปท้ามันอย่าไปท้า
แน่โธ่
มันเบิ้ล
ไอ้ลองมือไม่แม่นอีแบบนี้จะยอมแพ้ดีกว่านะจะบอกให้ฮะ
บอกว่าอย่าท้า แฮร์รี่ แฮร์รี่อย่าไปท้า
แน่จริงปามาเลยปามาเลยปามาเลยหลบ
โอ้
โธ่ไม่แม่นเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นแม่นเลยฮะ มีอีกหรือเปล่าอะฮะมีอีกไหมฮะโธ่
อย่าไปท้ามันอย่า
เฮ้ยลุกขึ้นมาสิมาฟก้อนอิฐมันหมดแล้วอย่าไปกลัวมาเลยนะ
ท้ามัน
ไปกลัวมาทำไมเลยไอเด็กตัวกระเปียกแค่นี้ฮะมันปาก็ไม่แม่นสักหน่อย
มาแล้ว
อะไร
มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว
อะไร
มันมามันมาแล้วมันมา
พูดไม่รู้เรื่อง อะไรของมันวะพูดว่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
พอที่นะเจ็บใจอดให้ปลาข้างเดียวมานานแล้วนะเว้ยลุกขึ้นแกไปทางนี้นะฉันจะอ้อมไปข้างหลังเองมาทนไม่ไหวแล้ว
มันโดน แฮร์รี่ แฮร์รี่